ขาตั้งคู่นะครับก็จะสามารถใส่ได้ตั้งแต่รุ่น Street Twin นะครับจะเป็นรุ่นหม้อน้ำเท่านั้นนะครับรุ่นหม้อน้ำเนี่ยเราจะใช้ได้ก็แค่ ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่รุ่น Street Twin ขึ้นไป Street Twin New T ร้อยแล้วก็ T หนึ่งสองศูนย์นะครับมีทั้งหมดสามตัวสามรุ่นเท่านั้นที่จะใส่ได้นะครับส่วนเจ้าตัวเนี้ย Street Twin จะใส่ง่ายมากจะไม่มีอะไรเยอะมากนะครับก็จะมีตัวเรามาดูก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างมีขาตั้งคู่มีแกน มีตัวสปริง มีตัวตัวนี้เอาไว้เกี่ยวนะครับเอาไว้เกี่ยวสปริงอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีน็อตล็อกเอาไว้ล็อกขาตัวนี้แล้วก็ตัวลูกยางลูกยางจะมีสองแบบนะครับอันนี้คือแบบเอาไว้สำหรับ Street Twin ท่อเดิมเท่านั้น แล้วก็มีตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสำหรับพวก Bonneville ตัว New T ร้อยเท่านั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันนะครับ ขั้นแรกเลยถ้าเป็นอ่าอันนี้จะเป็นรุ่น Street Twin ก่อนนะครับคันนี้ เราลอง test ก่อนเลยครับใส่ตัวนี้คล้องเข้าไปก่อนเลยไปถึงฝั่งนู้นลองร้อยเปล่าๆเข้าไปก่อน ร้อยได้แล้วแล้วเราก็มาจับน็อตตรงนี้ ถ้าเรารู้ว่าใส่ได้ปุ๊บขาตั้งคู่ใส่เลยครับ อ่าเรียบร้อย อันนี้ก็ตามด้วยน็อตตัวนี้เลยครับ คลิปนี้นะครับจะมีแค่ Street Twin นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น New T ร้อยมันจะมีประกำรัดอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามันขวางเราให้เราคลายน็อตแล้วก็ถอยหลังตัวประกำออกมาหรือว่าถอดตรงปลายท่อออกมาได้เลยนะครับถ้าเป็นพวก New T ร้อยนะครับหรือว่า T หนึ่งสองศูนย์นะครับถ้าเป็นสองรุ่นนั้นให้ถอดปลายท่อออกไปเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่จะ ลองใส่เองนะครับแล้วก็ตัว ขอให้ร้อยแกนได้ถ้าร้อยแกนได้ขาทั้งคู่ใส่ได้เลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้ขยับออกมาให้ร้อยเจ้าตัวนี้ให้ได้ก่อนอันนี้คือหนึ่งอย่างแรกนะครับอย่างที่สอง เจ้าตัวนี้จะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้ประแจเบอร์สิบสามนะครับเพื่อจะไขเข้าไป แล้วก็ขันตัวนี้ให้แน่นได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้อง นี่อะไรเลยครับ อันนี้มาถึงขั้นตอนของสปริง อันนี้ก็จะเป็นการเกี่ยวสปริงของตัวนี้กับตัวนี้เท่านั้น ไม่มีอะไรเยอะนะครับอันนี้ก็มาแค่กดแล้วคล้องเข้าไปอย่างนี้ขออีกรอบนะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยใส่ยากกว่าหรือว่าอะไรอย่างนี้ ให้เกี่ยวขึ้นมาอย่างนี้ก่อนแล้วก็ดึงลงไป ก็คือเป็นอันเสร็จแต่หัวต้องอยู่ด้านนี้นะครับ มันจะเกี่ยวลงไปง่าย หนึ่งอุปกรณ์นะครับที่มีใช้ก็คือเป็นตัวตะขอ ถ้าสำหรับคนที่มีตะขอนะครับก็คือสามารถใช้ได้ก็คือแค่ดึงแล้วเกี่ยวลงไปแค่นี้ก็คือจบแต่ ผมว่า ของเอ่อคุณลูกค้าทั่วไปน่าจะไม่มีเจ้าตัวตะขอที่เอาไว้เกี่ยวสปริง ก็จะใช้ง่ายๆครับสักุไรแบนครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ให้คล้องเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็บิด แล้วตัวนี้ก็มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็งัดกลับมาเลยครับ แล้วก็ค่อยๆบิดงัดกลับมาครับ หน่อย ได้แล้วครับ อืม เรียบร้อยครับ นี่คือการใส่นะครับอันนี้ก็คือเข้าไปเป็นการสำเร็จไปแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งอย่าง ท่อด้านนี้นะครับตัวนี้จะเป็นลูกยางรองเจ้าตัวนี้เอาไว้สำหรับเอ่อของ Street Twin เท่านั้นที่เป็นท่อเดิมนะครับ นี้เดี๋ยวเราต้องตั้งขาตั้งคู่ขึ้นมาก่อน สำหรับคนที่ ยังไม่มีตะแกรงหลังหรือว่าไม่มีอะไรให้ใช้จับอย่างนี้ครับแล้วยกขึ้นมา ง่ายๆครับนิ่งๆครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลูกยางรองของ Street Twin ก็จะไว้ใส่ใต้ตรงนี้ ด้านล่าง ได้ภาพไหมครับ ได้แล้ว ร้อยครับอันนี้ก็จะไขล็อกให้แน่นก็คือเป็นการจบนะครับแค่นี้คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ขาตั้งคู่ก็จะไม่กระแทกขึ้นมาโดนกับท่อแล้ว อันนี้ก็คือเป็นการใส่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรผิดเพี้ยนแล้วนะครับก็คือเสร็จสมบูรณ์สำหรับ Street Twin นะครับอาจจะมีคลิปต่อไปก็คือเป็นคลิปของ New จี ร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ให้ดูเหมือนกันแต่ตัวนี้ผมจะสอนวิธีการตั้งขาตั้งคู่นะครับขาตั้งคู่จะเป็นขาขาตั้งมันจะมีสองขาอย่างนี้นะครับ เวลาที่เราตั้งครับบางทีลูกค้าจะค่อนข้างที่จะตั้งข้างหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู บางคนมาถึงปุ๊บ เหยียบขาตั้งคู่ได้ ก็จะยกแล้ว เฮ้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือผิดทำให้ขาตั้งคู่สามารถหักได้หรือว่ารถอาจจะล้มได้นะครับพี่เอ่อท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ดูอยู่ก็คือต้องตั้งขาตั้งคู่ให้เป็นทั้งซ้ายและขวา เวลาเหยียบลงไปปุ๊บสมมติเราเริ่มเหยียบใหม่นะครับอันนี้คือตั้งข้างเดียว เราต้องโยกรถให้ได้ก่อนว่าเป็นสองข้าง ถ้าเรารู้ว่าใช่แล้ว คอรถต้องตรง คอรถต้องตรงปุ๊บแล้วจับตรงนี้ครับสำหรับรถที่ไม่มีที่จับนะครับ แต่ถ้ารถที่มีที่จับตะแกรงหลังหรือว่าแหลกกระเป๋าสามารถที่จะหยิบจากตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นได้เลย ให้ใช้เท้าหนีบถีบตรงนี้ครับถีบขาตั้งคู่ด้านล่างครับไปด้านหลัง เบาๆครับ ก็สามารถตั้งขาตั้งคู่ได้แล้ว